กลับมาแก้ตัวใหม่นะครับ ช้าๆเย็นๆใจเย็นๆอย่าเร็วเกินเหตุการใช้คันเร่งไม่ควรเร่งเกิน3ครั้งในการเบิ้ลนะ รอบแรกอะสะกิดแล้วถ้าดีไม่ต้องเร่งต่อ ให้มันดีกว่านั้นอีกก่อน <laughs> ค่อยเร่งอย่างเมื่อกี้ไม่ดีก็ดันทุลังพวงมาลัยก็ยังเร่งก็ยังหมุนเลี้ยวไม่ได้ก็ยังแบบไม่ใช่เลี้ยวไม่ได้เลี้ยวเกิน เลี้ยวแล้วไม่คืนพวงมาลัยแล้วไม่รู้ด้วยว่าจะซ้ายหรือขวาอันตรายนะครับ นี่เกิดแบบสดๆเลยนะครับอันตรายมาก ขยับให้มันเห็นมุมทีละนิดไปนะครับ ทีละนิดไปให้มันชัวร์ก่อนค่อยข้าม มีแบบสดๆนะครับผม อย่าเลียนแบบนะครับมือใหม่หัดขับเนี่ยมาเร็วๆอย่างเงี้ย เวลาที่เราแบบเพี้ยนเวลาเราเลี้ยวไปแล้วเราคุมตัวเองไม่ได้ไอ้คันข้างหลังนี่แหละจะมาชนเรา เราเป๋กินเลนทั้งสองคันเลนแรกที่เราตั้งใจจะไปมันไปไม่ได้มันดันมาเลนสอง งานมันจะเข้าใช่ไหม อันนี้อธิบายกันแบบสดๆนะครับอะไรที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือการแบบสดๆนะครับเราก่อนหน้านี้เราก็ฝึกที่อื่นมาแล้วแหละนะครับแต่ถ้าไปฝึกเฉพาะในพื้นที่มันก็ไม่มีความ ไม่มีทักษะนะครับพูดง่ายไม่มีทักษะเอาตัวรอดได้ขยับได้เลยนะครับทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆมีจังหวะขยับบ้างอะไรบ้างมันจะได้จังหวะมันเป็นไปได้ พร้อมก็ มาหลายรอบแล้วจัดการตัวเอง พวงมาลัยอย่าไปแบบว่า เพี้ยนแล้วค่อยมาคืนไม่ได้มันต้องถ้ารู้สึกว่าเลี้ยวได้แล้วก็คืนบ้างอะไรบ้าง ไอ้นี่ก็ พวกนี้ไม่ต้องห่วงรถพวกนี้มันอย่างนี้อยู่แล้ว จี้ตูดเป็นเรื่องของเขาเลยแหละ ประสบการณ์เขาเยอะไม่เป็นไรไม่เกี่ยวกันกับเรา โอเคครับฝากให้กำลังใจด้วยนะครับนี่เป็นเพียงแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปนะครับสนใจเรียนโทรเข้ามาที่ 0883350072 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเทิร์นที่อื่นตรงนี้ไม่เอาละไปตรงที่มันดีกว่านี้ปลอดภัยกว่านี้ จริงๆก็ไม่เกี่ยวกับตรงนะมันเกี่ยวที่ตัวเรา นะคอยจำไว้มันไม่เกี่ยวกับตรง เช่นกันกับบอกให้เหยียบเบรกแต่เราดันเหยียบคันเร่งอันนั้นมันก็ไม่เกี่ยวกับรถมันเกี่ยวกับตัวเองเหมือนกัน ฝากเอาไว้ด้วยนะครับคนที่ดูอยู่นะครับเป็นคนที่หลงหลงลืมลืมมีทุกแบบสำหรับมือใหม่มีทุกรูปแบบ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วประเมินตัวเองให้ดีนะครับ ถ้าไม่ โอเคยังไงอย่าออกมาถนนใหญ่นะครับให้ฝึกในที่กว้างก่อนมือใหม่หัดขับฟังไว้เลยนะครับ ฝากไว้เป็นบทเรียนนะครับผม ระวังนะระวังนะอย่าไปคำหาแล้วก็อย่าไปก้มเด็ดขาด ไม่ใช่เฮ้ยเบรกอยู่ไหนเบรกอยู่ไหนเนี่ยอันนี้มีอาการนะมีอาการว่าจะถามหาเบรกแล้ว เพราะว่าเราตื่นตกใจเราต้องสลับเท้าอย่างเดียวไม่ต้องไปมองข้างล่างนะครับ ว่าจะวางกล้องวางไม่ได้ครับเพราะเมื่อกี้นี่มันมีอาการอยู่นะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับน้องเขาจะได้เป็นตัวของตัวเองนะครับไม่กดดันมากนะครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ